สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับหมอเซนที่ฟิออร่าคลินิกนะคะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับนี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ น้องสมายศศินา นักแสดงช่อง 7 ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสมายมาทำอะไรคะ
ก็วันนี้มาดูแลเรื่องผิวหน้าค่ะได้ข่าวมาว่าที่เนี่ยเรื่องปรับรูปหน้าดีมากๆเลยก็อยากให้คุณหมอจัดให้สักหน่อยค่ะ
จริงๆ ผิวหน้าของน้องสมายอะค่ะ ดีอยู่แล้วแล้วก็สวยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าหมอจะจัดให้ปังกว่าเดิมค่ะ ด้วยตัวเครื่องนี้เลยค่ะ เป็นตัวเครื่อง Ulthera นะคะ จะสังเกตว่าแบบว่าบริเวณกรอบหน้าของน้องสมายอะค่ะ แอบมีความหย่อนคล้อยนิดนึง หมอก็จะกระชับบริเวณกรอบหน้านะคะทำให้แบบกรอบหน้าดูเป๊ะมากขึ้นร่องแก้มก็จะดูตื้นขึ้นด้วยค่ะ ค่ะเสร็จไปแล้วนะคะ มาดูผลลัพธ์ที่ได้หลังทำ Ulthera กันค่ะ จะสังเกตว่าบริเวณกรอบหน้านะคะ คือดูกระชับขึ้นนะคะ แก้มก็ดูกระชับขึ้น ร่องแก้มเนี่ยค่ะ ก็จะดูตื้นขึ้นด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะตอนทำเจ็บไหมคะ
ก็เอาตรงๆแบบไม่โกหกนะคะก็คือมีเจ็บบ้างค่ะแต่ก็เป็นความเจ็บที่ทนได้ค่ะสบายๆเพราะคุณหมอคอยถามตลอดว่าโอเคไหมได้หรือเปล่าค่ะและผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็คือใบหน้าดูกระชับขึ้นทันทีหลังทำค่ะและที่ happy ไปกว่านั้นนะคะคุณหมอบอกว่าการทำ Ulthera 1ครั้งเนี่ยอยู่ได้นานถึง1ปีเลยและที่สำคัญเลยถ้าเราจะมาทำ Ulthera นะคะเราต้องดูเครื่องที่ได้มาตรฐานนะคะที่มีใบ cert รับรองแบบนี้ต้องเป็นของแท้เท่านั้นค่ะ
สามารถติดตามผลลัพธ์ของน้องสมายได้ช่องทางนี้ แล้วก็ของหมอได้ช่องทางนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาปรับรูปหน้าด้วยเครื่อง Ulthera ที่ Fiora Clinic กันเยอะๆนะคะ